ค่ะ ก็มาถึงเพลงนี้ เพลง <coughs> จากที่คัดเลือกดูแล้ว จะร้องเพลงสองรุมหนึ่ง หรือว่าผู้ชายคนแรก ร้องผู้ชายคนแรกดีกว่า แต่สองรุมหนึ่งค่อยคลิปหน้าเนาะ เคยร้องแล้ว โอเค มาฟังกัน สาม สี่ อ้ายคือผู้ชายคนแรกที่ให้กำลังใจอยู่ หากบ่มีอ้ายบ่ฮู้สิเป็นจั่งใด อ้ายคือผู้ชายคนแรกที่ทำให้เหงาในหัวใจ เมื่อเยี่ยมห่างไกลหัวใจยังคงคำนึง ยามน้องหลับตาลง ภาพยังคงติดตาบ่ลืม บางครั้งต้องเหงาเศร้าซึม เพราะคิดถึงอ้าย ยามความเหงาประดัง นั่งกอดเข่าฮ้องไห้ ไกลห่างกันเพียงใด น้องยังบ่ลืม ต้องห่างกันไกลหมดทั้งดวงใจน้องอยู่กับอ้าย จะเหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้องนา นับแต่วันที่จากอ้ายมา ฝากกับฟ้าส่งใจไปเคียงข้าง รักบ่มีวันจาง ผู้ชายคนแรก พอยัง พอแล้วนะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะที่ฟังกัน บ๊ายบายแจ้